ใครจะสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษอยากให้ฟังเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเคสน้องคนนี้แหละทำให้คุณครูตกใจ คุณครูแอมมี่ตัวอย่างรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนครูก็งงว่าน้องจะเขียนรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจริงๆหรอ มันเลือกได้แค่ข้อใดข้อหนึ่งนะ คือเรื่องตัวชี้วัดที่จะใช้เป็นเล่มอ่ะยื่นสมัครวันที่4ถึง10 เมษายนมันมีตัวชี้วัดใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าข้อ5เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการได้คะแนนดีๆอ่ะมันจะมีให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันมี3ข้อใช่ไหม ให้เลือกข้อใดข้อหนึ่งที่คุณคิดว่าทำได้ดีที่สุด ข้อแรกก็คือ เขียนรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งแอบยากนะ ข้อ2ก็คือ คะแนนที่เป็นผลงานของนักเรียนว่านักเรียนเราหรือตัวเราหรือโรงเรียนเราเคยมีผลงานระดับชาติหรือระดับภาคระดับเขตไหมหรือเป็นระดับกลุ่มโรงเรียนหรือระดับโรงเรียนด้วยกัน คืออย่างน้อยอ่ะถ้าเป็นผลงานมันจะได้คะแนนดีกว่า แล้วก็ข้อ3ก็คือ ในกรณีที่เราไม่เคยไม่อยากเขียนผลงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่มีพาเด็กไปได้รางวัลเลย แต่ตัวเราอ่ะเคยเป็นคณะทำงาน เป็นคณะกรรมการหรือเป็นวิทยากร เคยมีรูปถ่ายไปเป็นช่วยงานเขาอ่ะก็ใช้ข้อ3ได้ สรุปจะเลือกเอายังไงก็ได้ค่ะ ข้อใดข้อหนึ่งเลือกมาแค่ข้อเดียว แต่ห้ามเอาทั้ง3ข้อส่งไปพร้อมกัน เพราะว่า มันจะกลายเป็นว่ามันเยอะเกินอ่ะ แล้วคะแนนมันจะไม่ได้ด้วยนะ
ซึ่งณขณะนี้นะคะ คุณครูแอมมี่เปิดคอร์สติวสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ เพิ่มโอกาสบรรจุสูงถึง 90% ค่ะ ในคอร์สนะคะให้อะไรบ้างติวครบทุกวิชานะคะทั้งภาคกอไก่ขอไข่และคอควายยกเว้นวิชาเอกนะคะ และมีตารางติวรายวันมาที่หลังเรียนทันได้แน่นอน ในคลาสนะคะก็จะมีไฟล์เล่มติวให้เป็นสีสีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ จะลงไฟล์กฎหมายฉบับจริงไฮไลท์สีด้วยลายมือของครูแอมมี่เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บประเด็นกฎหมายได้ลึกและละเอียดที่สุด และที่สำคัญยังไม่พอค่ะ ใครสมัครคอร์สติวของครูแอมมี่นะคะ มีของแถมเป็นโบนัสมูลค่าเกือบ 1,000 บาทฟรี อันดับแรกนะคะ ก็คือได้ Mind Map ค่ะ ที่ช่วยทำให้สมองคุณนะจำแม่นขึ้นถึง 90% และคลาสนะคะ ยังมีไฟล์เสียงกฎหมายครูและวิชาการศึกษานะ เอาไว้ฟังวนไปเวลาที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่ว่ายังได้ความรู้อยู่ค่ะ ตอนนี้เนื้อหาในคลาสพร้อมเรียนหมดแล้วนะคะ สามารถสมัครเข้าเรียนแล้วเข้าเรียนได้ทันทีมันง่ายค่ะ แค่ทำตาม คลาสนี้นะคะ จากราคาเต็ม 1,890 บาท สมัครภายในวันนี้นะคะ ได้ราคาเพียงเหลือ 990 บาท การันตีด้วยลูกศิษย์ครูแอมมี่นะคะ